PSI สารดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการคนค้นคนวันอังคารหลังครบธงชาติช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับนั่งดูกันพร้อมคนในครอบครัวนะครับนั่งดูไปทานข้าวไปนะครับติดตามชมกันได้ทางช่อง PSI สาระดีหมายเลข เก้าสิบเก้า แห่งนี้นะครับรวมไปถึงก็ยังสามารถชมย้อนหลังได้ทาง YouTube คนค้นคนนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางนั่นคือ Facebook คนค้นคนครับสำหรับในวันนี้นะครับก่อนที่จะไปชมเรื่องราวของคนต้นเรื่องนะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาบอกกล่าวคุณผู้ชมนะครับและถือว่าเป็นกิจกรรมประจำปีของพวกเรารายการคนค้นคนนะครับนั่นก็คือการมอบรางวัลคนค้นคนอวอร์ดครั้งที่แปดปีนี้เราจัดขึ้นภายใต้แนวคิดที่ว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกครับกำหนดวันมาแล้วนะครับวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงปลายปีนะครับที่เดิมครับหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็ไปติดตามรายละเอียดลงปฏิทินไว้เลยนะครับว่าปีนี้ห้ามพลาดนะครับส่วนความเคลื่อนไหวความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามได้ที่เพจคนค้นคนครับส่วนคนค้นคนในคืนนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคุณครูผู้ที่เป็นเรือจ้างสองท่านนะครับทั้งสองท่านไม่รู้จักกันนะครับทั้งสองท่านนั้นมาจากคนละพื้นที่แต่ทั้งสองท่านนั้นมีหัวใจเดียวกันคือหัวใจความเป็นครูคุณครูทั้งสองท่านนี้คือใครไปติดตามชมได้ในคนค้นคนวันนี้ครับ